นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบังคับใช้กฎหมายและมาตรการต่างๆในการแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างเคร่งครัดและเข้มงวดเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมาค่ะโดยไม่มีข้อยกเว้นด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานทุกจังหวัดให้เฝ้าระวังติดตามและประเมินสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM สองจุดห้า ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งใช้กลไกแจ้งเตือนรูปแบบต่างๆและทบทวนจัดทำแผนเผชิญเหตุให้เป็นปัจจุบันโดยกำหนดมาตรการแก้ปัญหาการเผาในภาคการเกษตรปี หกแปดทับหกเก้า ตั้งเป้าลดการเผาไม่น้อยกว่าร้อยละสิบห้า ผ่าน สี่ มาตรการหลักค่ะคือ หนึ่ง เฝ้าระวังและป้องปรามการเผา สอง บริหารจัดการการเผาผ่าน เบิร์นเช็ค สาม ห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่มีการเผาจากประเทศเพื่อนบ้าน และ สี่ ส่งเสริมการเกษตรปลอดการเผาค่ะโดยจัดสรรงบประมาณกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทดำเนินโครงการส่งเสริมการเกษตรปลอดการเผา ยี่สิบเอ็ด โครงการขณะเดียวกันกระทรวงอุตสาหกรรมก็ร่วมกับกรุงเทพมหานครยกระดับการจัดการมลพิษอากาศในกรุงเทพมุ่งสร้างระบบนิเวศอากาศดีรายได้ดีชีวิตดีควบคุมแหล่งกำเนิดมลพิษอย่างเข้มข้นดำเนินมาตรการสำคัญค่ะได้แก่ยกระดับการกำกับโรงงานด้วยมาตรฐานเข้มข้นและระบบติดตามเรียลไทม์ครอบคลุมโรงงานขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แห่งบังคับใช้มาตรฐานการปล่อยไอเสียยูโรหกกับรถยนต์ขนาดใหญ่และควบคุมการเผาอ้อยสนับสนุนการตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าเผาอ้อยทั่วประเทศไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะด้านกรุงเทพมหานครนะคะก็ขับเคลื่อนมาตรการจัดการ PM สองจุดห้า ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยโครงการนักสืบฝุ่นการยกระดับเขตมลพิษต่ำครอบคลุมทั่วกรุงเทพโครงการ Green List Plus ตรวจควันดำเข้มข้นควบคู่กับการกำกับโรงงานและพื้นที่ก่อสร้างประสานจังหวัดใกล้เคียงลดการเผาชีวมวลและคุ้มครองสุขภาพประชาชนด้วยระบบแจ้งเตือนห้องปลอดฝุ่นในโรงเรียนและศูนย์เด็กเล็กรวมถึงมาตรการ Work from Home ในช่วงวิกฤตค่ะ